อันนี้ก็เป็นในส่วนของ ข้อต่อนะครับข้อต่อในส่วนของ
โรงงาน
lubricator นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็มีหลักๆเลยก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับเพื่อนๆไอตัวนี้
วาล์วตัวนี้ มันมีโมเดลอยู่ที่ตัว
นะครับจะเป็นชุดหัวจ่ายนะครับเพื่อนๆนะครับชุดหัวจ่ายแล้วก็จะมีนี่ครับเพื่อนๆตามแคตตาล็อกเลยนะครับเพื่อนๆตามแคตตาล็อกเลยก็จะเป็นในส่วนของ
ไม่ก็ที่บล็อก
นี่
อะไรอย่างเงี้ยแต่
มี4ช่อง5ช่อง6ช่อง7ช่อง8ช่อง10ช่อง
ซื้อรุ่นเดิมมันถึง
ประมาณนี้เลยอันนี้จะเป็นทั้งหมด5ช่อง
ระยะเกียร์
1 2 3 4 5นะครับอันนี้5ช่องรุ่น5ช่อง
แต่ถ้าเปลี่ยนรุ่นไปเนี่ยเราใช้บล็อกเดิมเนี่ย
นะครับ 5 ช่องอันนี้
เพราะว่า
เป็นชุดหัวจ่ายนะครับเพื่อนๆมีให้เลือกหลายช่องเลยนะครับเพื่อนๆเลือกให้เหมาะสมกับหน้างานนะครับ
ว่ามันวาล์วมันไม่เสียเนี่ย
สังเกตว่าชุดหัวจ่ายเนี่ยจะติดตัวนี้มาด้วยนะเพื่อนๆนะครับ
มันน่าจะมี
ชุดนี้นะครับเพื่อนๆในชุดนี้ เพื่อนๆสงสัยนะครับว่ามันคืออะไรนะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆ
ส่วนมากวาล์วมันจะเสียเฉพาะคอย เบื้องต้นลองเช็คที่คอยก่อน
ตัวนี้เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยตัวบูทอัดนะครับหรือเขาเรียกว่า compression bushing ตัวนี้ครับเพื่อนๆ
ที่ถอดออกมาแล้วพี่วัดขนาดดูเลยครับว่าโตเท่าไหร่แล้วก็ยาวเท่าไหร่มันสามารถเทียบได้แต่ถ้าจะต้องเปลี่ยนทั้งตัว
ตัวนี้ combustion bushing นะครับใช้ร่วมกับอะไรครับเพื่อนๆ
เราเบื้องต้นลองเช็ค
combustion sleeve ก็คือตาไก่
ถ้าเปลี่ยนทั้งบล็อกเลยเนี่ยมันจะยาว
ก็คือตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็คือตัวนี้ สองตัวนี้ใช้ร่วมกันนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ครับ ดูในนี้นะครับ
ใช่ใช่
สองตัวนี้ นะครับ combustion bushing กับ combustion sleeve เนี่ยใช้ร่วมกันนะครับเพื่อนๆนะครับ
13 มิล
นะครับเวลาใช้งานใช้อะไรครับเพื่อน
ลองดูครับ
ๆถ้าเกิดบางรุ่นเนี่ยเขาจะมีข้อต่อนี้มาให้นะครับเพื่อนๆนะครับชุดข้อต่ออย่างนี้
ได้ครับ
นะครับ นะครับเพื่อนๆตัวนี้เรียกว่าตัวบูทอัดนะครับหรือ compression bushing นะครับอัดอะไรครับอัดตาไก่
หนูเอาอะไรมา
ตัวนี้ผมเรียกตาไก่แล้วกัน นะครับตาไก่กับสายนะครับเวลาใช้งานนี่
เอามาแล้วนี่
เราเอาสายใส่นี่ตัวนี้เป็นสาย4มิลนะครับเพื่อนๆสายใส่นี่แล้วก็ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับเพื่อนๆนะครับใส่เข้าไป
นี่มันหลอนจริง
ใส่ไปให้มันนั่งนิดนึงครับเพื่อน
เจอใครหลอนขนาดนี้เลย
นะครับ
เปิดไป
แล้วก็เอาตัวนี้อัดเข้าไปมันก็จะรัดสายแล้วกันเพื่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่เป็นสายทองแดงหรือสายลมก็ได้แต่เกิดเป็นสายลมก็
แต่ว่ารู้สึกเกรงใจ
ถ้าเป็นสายลมนะครับเพื่อนๆสายลมนี่ก็ต้องเป็นสายลมที่
มันอยู่ใกล้กันก็
ใช้ความดันไม่เยอะนะครับใช้ความดันเยอะมันก็อาจจะไม่อยู่นะครับเพื่อนส่วนใหญ่หมอก็ไม่เกิน10ไม่เกิน7 ถึง 8 บาร์ใช้สายลมได้ถ้าเกิน10 บาร์นี่คนเป็นท่อทองแดงนะครับเพื่อนๆนะครับ
พี่ไม่มีบัตรไม่ใช่หรอ
นะครับอันนี้ขอตัวนี้นะครับ
ยังครับ
อันนี้คือตาไก่อันนี้ตัวบูทอัดใส่อย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เอาท่อเสียบนี่นะครับเพื่อนๆ ใช้ร่วมกับพวกนี้นะครับ ตาไก่ใส่ในนี้นะครับแล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่สายแล้วก็รัดนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของช่องจ่ายน้ำมันนะครับเพื่อนๆมันสามารถเอามาใช้ร่วมกับพวกข้อต่อลมได้นะครับเพื่อนๆกรณีที่หาข้อต่อพวกนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ผมก็แปลงอันนี้มาใช้กับข้อต่อลมนะครับเพื่อนๆ ทำยังไงครับเพื่อนๆก็อันนี้แปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ สายลมก็ใส่นี่นะครับอันนี้แปลงข้อต่อลมใส่ ข้องอข้อตรงก็ได้นะครับเพื่อนๆประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆจะใช้ข้อต่อกี่ตัวก็ได้ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อน
เสร็จแล้ว
โอเค
ๆอย่างนี้ก็ได้
เอาไงเนี่ย
ใช้ตะไคร่แบบนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆนี่อย่างนี้ก็ได้
มันอยู่ตรง
อันนี้คืออะไรวะ
แบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อน
อ๋อยังไม่ได้คืนเหรอ
ใส่ตะไคร่อย่างนี้ก็ได้
ก็ไอ้มดมันให้เอาไปโรงเรียน
นะครับ
ว่าแล้วมันถือทำไมถึง
ตัวนี้แปลงให้แล้วตัวนี้แปลงเป็นเกลียว
ไม่มันบอกว่า ปริ้นกระดาษต้องกระดาษดี
G1/8 นะครับใช้ได้เลย อันนี้เป็นข้อต่อแปลงอีกตัวหนึ่งที่ลูกค้าไปใช้ในส่วนของ
รู้อย่าง นี้เป็นตัวอย่าง มึงมีหน้าที่ทำบินกับทำอย่างนี้ให้กู
ลีเนีย นะครับเติมน้ำมันอันนี้ก็ใช้ M6 เราแปลงมาให้
พี่ไอ้
เดี๋ยวรู้จัดการเอง
ก็มาใช้รั่วข้อต่อได้เลยก็
พี่ส่งสลิปให้ผมหน่อยนะ
อันนี้เดี๋ยวก็ไปใช้กับพวกนี้ได้ครับเพื่อน
ครับ ได้ได้ได้
ๆนี่ข้อต่อแปลงนะครับอันนี้เป็น M6 M6 ค่อนข้างจะหายากในท้องตลาดนะครับเพื่อนๆเราเป็นแปลง
ได้ได้ผมส่งเลขให้
M6 ทีนี้ก็แปลงเกลียวนี้ใส่
แต่เลขผมก็จะจำไม่ได้
อย่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ
001 001 3 7
ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆเราเลือกซ็อกเก็ตที่มันเหมาะสมกับหน้างานนะครับเวลาไปใช้กับตัวหล่อลื่นนะครับให้เหมาะสมนะครับก็ ตัวนี้ถ้าเกิดตัวไหนสงสัยก็ ติดต่อทีมงานคุณภาพได้เลยครับเพื่อนทีมงานคุณภาพแล้วก็ทีมในส่วนของทีมบริการหลังการขายเราได้เลยนะครับเพื่อนนะครับวันนี้ผม srisuwan ครับสวัสดีครับ